สวัสดีครับ จากเพจกระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาทดสอบกระบอกไล่นกนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ จริงๆว่าจะไม่ทำนะครับ แต่ทีนี้ลูกค้าอยากให้ทำรีวิวให้นะครับ ลูกค้าคนนี้พิเศษมากนะครับ ชื่อ Facebook ว่าโยธินมือปืนพ่อลูกอ่อน เป็นคนตาบอดนะครับ เป็นคนตาบอด ที่มากด้วยความสามารถนะครับ เป็นนักดนตรีนะครับ ตีกลองด้วยนะครับ เป็น backup ให้กับวงดนตรีหลายวงนะครับ ลองไปติดตามดูได้นะครับ ใน Facebook เขาอะชื่อโยธินพ่อมือปืนพ่อลูกอ่อน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ถือกระบอกเฉียงๆประมาณนี้นะครับ ใช้แอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นแอลกอฮอล์ประเภทเมทิลแอลกอฮอล์นะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ เอามาแบ่งใส่ขวดสเปรย์แบบนี้นะครับ ให้มันเวลาพ่นให้มันเป็นละอองฝอยอย่างนี้นะครับ พ่นให้ห้าครั้งนะครับโอเคประมาณห้าครั้ง เสร็จแล้วก็ขันหัวจุดเข้า แล้วก็เขย่า หรือเอาเอียบลักมาด้วย
นกบินหมดเลย
ถ่ายไหมมองเห็นนะ
นกไปหมดเลยนั่น
อืมใช้งานได้นะครับ
ดังมาก